นี่ครับเอา คนต่อ ว่ามือแรงเหรอครับไปเก็บผักซี พูนอยู่คูสาสิไปเก็บผักซี มาออมใส่ปู ใส่ ใส่ปูใส่ออมใส่ผักนี่ครับถ้ามีกบ ถ้ามีกบนี่ครับโอ้ได้ได้ได้แล้วครับตื่นตื่นใส่ต่อ
ยกเอาตัว
นี่ครับเอ้ยคักขนาด อ่อมปูกำลังมันครับย้ำนี่ ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับ นี่ก็มาพ้อกับช่องน้องกล้าบ้านนาอีกแล้วครับ อยู่ไฮ่อยู่นาเก่าเหรอครับ ได้เสียมกับอ้ายหัน ไปไปก้นปูพะนะยายบอกไปก้นปู กำลังนำหาอยู่ครับ นี่แหละครับ เกี่ยวเขาออกแล้วก็ หากินตามธรรมชาติครับ หาก้นปู หัวหอยไปสั่นแล้วครับ ไปครับไปนำหาว่าสิไปอยู่ไส นี่ครับ พอแล้วครับ เห็นแล้วครับเห็นโตแล้วมาหลีก มาหลีกก้นปูกับบ่ายครับ กับลูกน้องสองตัว นั่นครับ นั่นครับเห็นแล้วครับ นั่นครับไปเบิ้งเลยครับว่าสิได้ว่า สิมันบ่มื้อเนี่ยไป เอ้าเฮ็ดหยังกันน่ะ เฮ็ดหยัง ห่วย โอ้ยได้กินแรงย้อนบ่ล่ะ ฮะ ได้บ่ โอ้ยลูกน้องคือคือเกียกตัวมาแต่ลูกน้องนะ อ้าวเศรษฐี เศรษฐี ลามาหยัง ฮะ มาหยังวะเอ้า อันนี้แล้วนี่ นี่หิวน้ำได้อยู่ นี่ครับพ่อโตแล้วครับมากับไอ้ครับ โอ้ ยองบางเลยมือเนี่ย เด้น้องกาวคูมาพ่อเบิ่งกันดู ได้โตแล้ว
ได้หน่อยดอก
ต้อง
อะไรมาหาเอาอยู่ตัวยกออก
โอ้ มาเบิ่งท่านผู้ชมเบิ่งกันดู นี่ครับ ได้ประมาณสิบกว่าตัวใกล้พอออมแล้ว นี่ครับ มากับไอ้ครับ สองคนครับลูกน้อง <coughs> นี่ครับลูกน้อง ไอเศรษฐี เศรษฐี สวัสดีครับกัน สวัสดีครับสวัสดีครับ ไป หูหลายบ่น้องกะ
ไป
น้องกะจกเอาเลยติลูก
ยกออกก็
เอาเอาเอาคือบ่สวัสดีกล้องนี้ มาสวัสดีก่อน
นะครับผมข้าพนะครับ
โอ้ ขี้ได้ออมอยู่เนาะ สวัสดีกล้องเนี่ย
สวัสดีครับ
เออ <coughs> มันเมื่อยตัว
เนี่ย
พ่อว่าพ่อว่าไปหาคนน้ำหูดีกว่ามันตัวน้อย
ยกเอาก็ได้ตัวไหนก็กินได้รวมคำเลย
บ่ไปเอาไปอ้อมไหมเก็บ เก็บผักอยู่คูสาไหมใบนะ
เออ
นี่ครับ
สี่คู่หนึ่ง
เกี่ยวเขาอะก็หาปูหาปลานี่แหละครับ
ก็หนึ่ง
พอได้อยู่ได้กิน
พอเขียน เอา เดี๋ยวเราว่าจะคุยไหน
เอ๊ะ มาเบิ่งให้ท่านผู้ชมเบิ่งเลย จกเอาน้ำห้วยนะครับ
นี่ต้นพันธุ์ดิ
อืมลูกอ่อนตัวน้องกา
เออเอาได้
เอ๊ะ
ตก
อู้นี่ครับ อู้
กินหมอมคำเลยอม
ออม
เออหมอมคำ
นั่นนะหูหนึ่งนะโตนะนะหูไง
เออ
นี่ครับ โตแม่ไข่หลบโตแม่เลยครับนี่ ได้ยักยี่สิบโตก็ได้อ้อมแล้วครับ
นั่นนะโตหู
อ้อมใส่ผักซีผักหอม
เอาเดี๋ยว
อ้อมใส่ผักซีผักหอม
หูปูนาหูปู
นี่ครับ นี่ครับหูปูใส่ตัว นี่ครับเอา คนตัว อ้อมมือแรงเหรอครับไปเก็บผักซี พูนอยู่คู่สาจะไปเก็บผักซี มาอ้อมใส่ปู ใส่ ใส่ปูใส่อ้อมใส่ผักนี่แหละ ถ้ามีกบถ้ามีกบนี่ครับกดโอ้ได้ได้ได้แล้วครับยื่นตื่นใส่ตัว
ยกเอาจ้ะ
นี่ครับเอ้ยคักขนาด อ้อมปูกำลังมันครับย้ำนี่
ดูกัน
ปูกำลังมันเกี่ยวเขาออกมัน
ก็มันราคาคนอยู่กับปัญญา ที่กับอดี นั่นเนาะ
นี่นะครับวิธีอีสานบ้านนอกครับ โอ้หูไหลแต่ตอนตอนนี้แล้วหูหนึ่งตัว นั่นหูหนึ่งตัว หูปูนี่หูหนึ่งครับไงนี่คนหูหนึ่งนี่ อายุหากินตามธรรมชาติแล้ว เพราะบ่ได้ซื้อเพิ่น
โอ้
ยังยังมา ยังกล้า
ฮะ
ต้องการมากวนในท่านผู้ชมเมืองจากหูแน่แล้วโล
เดี๋ยวพี่พี่เสียงปี คนมาได้เสียงปี
ผู้ปลา
เดี๋ยวป่า ป่าก็ดี
เอามา ตัวตัว
เอ๊ะ กูตัว
ผู้ปลาคนมึง
ป่า
ปลาอย่างนึงครับโอ้นี่ครับเอ๊ะ
คอ ปลาคอ
ปลาคอเก่านะครับไปอ้อมด้วยกันเลยครับ
เดี๋ยวต่อ
นี่ตัวหูหนึ่งตัว
เดี๋ยวเดี๋ยว
<coughs> นี่แม่น้องกะ <coughs> นี่
เดี๋ยว อู้
ไม่น่ามาอยู่นะ
หูเดียวกันหูเดียวกัน
เนียน
หูเดียวกัน
อยู่ยางหาหูปูให้เล็กหน่อย
เอาตัวปลาปลาปลาดิน ตัดทุดเข็ม ทุดเข็ม
อ้ายโจ๊กอ้ายโจ๊ก เจ้าปลาดุกตัวนั้นเนี่ยตัวนั้นปลาคอน้อยนะ
มีบ่
มันยังผี
มีบ่มีหยัง
โอ้โห
ตัวใหญ่บ่ดอก
ไงดิ
เตี้ย
เดี๋ยวปลอก
เอา อู้ปลาคอยหลี อู้ ออมได้ปลาคอเลยเฮา แซ่บแล้วมื้อแลง
เดี๋ยวนะ
อู้นี่ครับปลาคอปลาดุกน้องกะโอ้
โอ้โห
ปลาคอไหนมาเบิ่งดูมาเบิ่งดู
คุณละ
โอ้
ไปหยังพุ่นนะกับคุณนะลูก
ขาตรงขาตรง
พี่ก็เข้ามาได้
ฮะ
นี่แหละครับ
ตกกระยัด
สองตัวแล้วครับปลาคอน้อย
คุณนาไปเอาน้ำลายพุ่นนะก็
ไปแล้ว
นี่น้องกาพาไป
พอเดียว
โอ้เมื่อยแล้วเตี๋ย
เมื่อยแล้ว
ไหนหันหน้ามาดู โอ้ไหนมาเบิ่งพ่อเบิ่งให้ท่านผู้ชมเบิ่งดูลูก โอ้ได้ออมนี่ครับออมแรงเลยเฮา <coughs> ไปครับ พอแล้วเด็กน้อยเมื่อยแล้ว ก็สิได้ เอาของในบ้านให้ยายไปตำ ไปออม จะได้ไปเอาหัวคอคำแล้วครับ ตะเวนที่ตกดินแล้ว โอ้ลุยหักลุยเหนียแท้ โอ้ขาขนาด หันเราครับท่านผู้ชมเนี่ยปิดคลิปแล้วบ่เนี่ย เป็นไงเมื่อยปะ
ไง
โอ้สี่ได้ไหม
ตอนเม็ดปุ่นเอา
เตี้ย มาลอยลอยมา ว่าว่าบอกมาคนปูอะ
<laughs>
น้ำหาจันมาบ้านไปใส่ บ้านลอยเข้าบ้านไหม
คนมีหูหลึกๆซุปมันเป็นตุ่ม
เตี้ย
ซุปเป็นตุ่มจุกเอาข้าวเดียว
ปิดคลิปนั่นนี่แหละเฮ้าเนี่ยไปเอาหัวของแล้วบอกท่านผู้ชม
สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดติดตามผมนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
คลิปหน้าจะไปเฮ็ดหยัง ไปรอลุ้นนำกันเลยครับคลิปหน้า ไปครับ